สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผม เจอกับช่องนะรองเท้าอีกเช่นเคยนะครับผม นี่พาเพื่อนมาชม การซ่อมรองเท้า จังเกิลนะครับ ด้านข้างตรงนี้มันแตก มันเป็นผ้าร่มมันฉีกนะครับ วิธีซ่อมก็คือเย็บขยับเข้าไปครับเย็บล็อกตามแนวเดิมมันนะครับผม เก็บมา อันนี้เป็นรองเท้าตำรวจนะครับผม บอกว่าให้เย็บ พอได้ชั่วคราวต้องได้เปลี่ยนผ้าถ้าจะถาวรต้องได้เปลี่ยนผ้ามันอันนี้ผ้าตรงนี้ไม่มีหนังนะเปลี่ยนนะครับผม อะไรไม่มี เจ้าของรองเท้าบอกว่าเอาชั่วคราวไปก่อน อะไรจัดให้ครับผมต้องเย็บตรงนี้ หลังจากทากาวแล้วก็จะเย็บนะครับผม พยายามมุมตรงนี้ไว้ ฉีกแนวนี้ต้องเย็บแนว ทะแยงมุมไว้นะครับผม เย็บแนวตรงมันเดิมไม่ได้ ตรงนี้มันเป็นหนังเหมือนคอมแบทก็จะทนกว่าด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่ หนังมันเป็น ใยผ้าร่มนะครับผม ยี่ห้อก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่แล้วยี่ห้อเดลต้านะครับ นะครับผม ต้องเย็บสองรอบครับผม เพื่อความแข็งแรง เย็บเดินหน้าไปรอบนึงแล้วก็เย็บกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
เช้ามาสายเหรอ เดินมารอบนึงแล้ว
ครับ
ไม่มา
เอาไปซื้อของครับผม
อ๋อ
ซื้อของของเฟยนู่น
สองคู่นะ
ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่ว่าคู่ล่างของเพื่อนมันบอกว่าอยู่
อาปากเหมือนกัน
อันนี้ของพี่
โอเค
แล้วก็อันล่างอ่ะเขา อ้าเหมือนกันมั้ง
ครับ
ใส่กาวเหมือนกันมั้งข้างหลังมั้ง
โอเค ครับผม
ดูเอาแล้วกัน
โอเคครับผม
เนี่ย ใส่กาว
พรุ่งนี้
ไม่รีบ
มาเปล่าพรุ่งนี้
มา
ครับผม
ตกก็ได้
ว่า work from home
ไม่ work เขาไม่มี work แล้ว
ไม่ from ไม่ work แล้ว
ที่นี่ไม่มีแล้วกระทรวงอ่ะ
อ๋อ
ใครติดก็ไปรักษา
เออใช่
เออ
อยู่ก็รักษาครับผม
เสร็จก็ไลน์มาก่อนแล้วกันไม่รีบ
ครับผมครับผม
อันนั้นอ้าหนักเลยอ่ะ
เดี๋ยวลูกค้าประจำเอารองเท้ามาซ่อม สองคู่ ค่อนข้างแข็งเลยนะครับ ตรง มันเป็น หนังผสมตรงนี้เป็นหนังแท้ตรงนี้เป็นใยผ้าล่ม ตัวนี้เป็นหนังเทียม สามอย่างในคู่เดียวกันนะครับ ก็เห็น ดูดีมีสีสัน คิดก็เป็นฟันกระดูกด้วยครับผม ครับเย็บ แยงมุมติ๊กแตกติ๊กแตกมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มัดเข้าไปนี่ครับผม แล้วก็มัด มัดให้อยู่เลยครับ ตัดได้ครับทีนี้ จะประมาณนี้ครับผมทีนี้ ตรงนี้ ที่ตอบตรงนี้ครับผม รองเท้าราคาหลักพันครับค่าซ่อมหลักสิบนะครับผม อันนี้ก็60 บาทครับแค่นี้ค่าซ่อม จะรูดยากหน่อยเพราะเป็นฟันกระดูก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมสวัสดีครับ